ดีครับวันนี้เราก็มาถึง จุดรวมพลแล้วนะฮะ ก็มีทีมพี่ๆดูคติไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบีจีนะฮะ
พี่ๆคนไหนยังไม่ได้สติกเกอร์นะคะยกมือได้เลย
นี่ก็เป็นทีมงานที่จะไปด้วยกันวันนี้นะครับ ก็ กองถ่ายทำก็กำลัง เติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง <laughs> หลังจากที่เราเติมน้ำมันกันออกจากปั๊มได้สักพักหนึ่งนะฮะก็ รถบีโมต้าของพี่ภูริก็มีอาการงอแงเล็กน้อยนะครับ ก็จอดรอกันสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปกันต่อครับผม
จะถึง
นี่ไงคนเราปิดน้ำมันผมเนี่ย
อ่าใครใครเนี่ย นั่นไง นั่นไง อ้าวปัญหาแค่นี้ไอชอนเนี่ย
มันมีปั๊มคอ
ไอชอน
หวังหวัง
ไอชอนใช่ มันนั่งซึมๆอยู่เนี้ยมันแกล้งมันปวดท้องลูก
ปิดน้ำมันกูนะเนี่ย
อยากพักอยากพักแหละอยากพักแหละลองสตาร์ทลูก
วางยาสร้างคอนเทนต์
เพียง
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เราต้องกลับ แปดร้อยบาทเอาขอเบิกด้วยครับ เดี๋ยวเราถูกแล้วเรามาแบ่งกัน
อะไรวะ
สัญญาถ้าถูกแบ่งอ่าถ้าถูกแบ่งนะเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งที่แบ่งหมดทุกคนหรือเปล่าแบ่งหมดทุกคน
พยานอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
เฉียดหูจ้ะ
สามเลยนะสามเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเราต้องโอเคเลยครับ
ใช่ไหมค่าเฉียดหู
พยานเยอะซะด้วย
วันนี้ป่ะวันนี้ป่ะบ่ายบ่ายนี้เลยใช่ป่ะบ่ายนี้นะฮะบ่ายนี้เลย
หลังจากที่ทำรถกันเสร็จเรียบร้อยเราก็ขี่มาถึงกันที่เขื่อนขุนด่านนะครับ แล้วเราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับพี่ๆที่มากันทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
พ่อไม่ได้ยินเสียงนะ นี่ป่านนี้เละตุ้มเป๊ะแล้ว
ใช่ไหมที่เราช้านี่เพราะรถพี่เขาพังใช่ไหม
รถมึงด้วย
เป็นไรฮะตอนนี้แก้แก้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้แก้แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับครับ ลูกปืนหลังแตกแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกมาครับผม
หลังจากที่เราออกจากเขื่อนขุนด่านมาแล้ว เราก็เตรียมขึ้นเขาใหญ่กันนะครับ ไปชมกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยครับ
เฮ้ยเฮ้ยรถไม่ใช่รถพ่อนะรถพ่อไม่มีเหม็น
กินมาจากรถพี่รถพี่แก้วครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวแล้วนะฮะ ก็สถานีเติมรักนะฮะจุดสูงสุด ภาคกลางนะครับที่เขาเขียว ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีครับ เอา อะไรเนี่ย คนนี้ยังไงเนี่ย เอาขยะไปเล่นไหนหรือเปล่า โหเร็วมากเลยนะฮะ โอเค ก็ไปพักกันฮะ หลังจากชมวิวข้างบนสักพักเราก็เตรียมตัวลงข้างล่างกันนะครับ เพื่อจะไปกันที่เมืองโคราช แต่เดี๋ยวก่อน
อ๋อ พอดีเจอช้างป่านะครับ ชาวแก๊ง
เขาทำอย่างนี้ครับโอเค
ไม่เข้าแล้ว
ช้าง
รถรถรอใช่ไหมครับ พร้อมสู้นะครับ ก็ตะหยีเลยครับ ตอนนี้ครับเหมือนจะมีช้างโขงข้างหน้า เอาเอามาแล้วครับพี่ช้างมาแล้วครับ
เฮ้ย ช้างมาแล้ว
ข้างหน้าครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
เอาไปเอาเราหลบ แบงค์กลับรถไว้รอเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมอไซค์ไปปลดก่อนแล้วก็ค่อยๆถอยได้พี่ เดินมากลางถนนแล้ว
กลับไม่ได้ว่ะ
โอโอเค เรายังไงดีวะ รถตู้รถตู้ค่อยๆถอยแล้ว มันเดินมาแล้ว
ตั้งหลักตรงที่เอก่อนไปตั้งหลัก
โอเค
โอ้ยใจใจหาย ใจหายเลย
ไว้กลับมาตามกันต่อใน อี พี สอง ของเรานะครับ วันนี้ก็ฝากติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ